สวัสดีค่ะ พบกับพี่หญิงและความคุ้มค่าของรถยนต์มือสองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่หญิงนำรถยนต์ขนาด D segment นะคะมานำเสนอให้คุณค่ะ เพื่อได้ตัดสินใจและจับจองไปเป็นเจ้าของนะคะ วันนี้กับรถยนต์ Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี Hybrid Navi นะคะ ซึ่งคันนี้นะคะมีความคุ้มค่าด้วยราคาในขณะที่เขาเปิดตัวปี สองพันสิบหก นั้นนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณเกือบล้านแปดเลยทีเดียว แต่ว่าวันนี้นะคะ พี่หญิงนำมาเสนอให้คุณเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตามมาชมความคุ้มค่าค่ะของรถยนต์ Toyota Camry สองจุดห้า เอช วี Hybrid Navi คันนี้นะคะ ว่ามีความน่าใช้ตรงจุดไหนบ้างค่ะ สำหรับรถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบหก ค่ะ ซึ่งอย่างที่พี่หญิงได้เรียนแจ้งไปว่าเขาออกแบบเป็นรถยนต์ขนาด D segment นะคะ ซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีความพรีเมียมและหรูหราค่ะ ซึ่งคันนี้นะคะ นอกจากจะมีความพรีเมียมและหรูหราแล้วนะคะ อย่างที่พี่หญิงได้เรียนแจ้งไป เขายังเป็นรถยนต์ที่สามารถเลือกใช้พลังงานทางเลือกได้ ซึ่งนอกจากประหยัดต่อตัวคุณแล้วนะคะ ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะมา confirm การออกแบบนะคะ และการตกแต่งด้วยอุปกรณ์มาตรฐานของเขาด้านหน้ากันค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับด้านหน้านั้นนะคะ เขาจะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่เป็นชั้นโครเมียม โดดเด่นมากๆนะคะ พร้อมด้วยโลโก้ที่ตกแต่งด้วยเส้นสีฟ้านะคะ หรือว่า clear blue นะคะ มองดูแล้วนะคะ รู้สึกถึงความรักโลกนะคะ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากๆเลยทีเดียวค่ะโคมไฟหน้านั้นนะคะ เป็นโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์คู่นะคะ ซึ่งให้ลำแสงที่ส่องสว่างได้ในระยะไกลเลยทีเดียวค่ะ พร้อมทั้งไฟ Daytime Running Light นะคะ ที่เป็นเส้นยาวดูหรูหราและให้ความปลอดภัยกับรถของคุณมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถัดมานะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้านล่างนะคะ เขาก็ยังมาครบพร้อมด้วยเช่นเดียวกันค่ะ การตกแต่งด้านหน้านะคะ มีลิ้นโครเมียมนะคะ ซึ่งช่วยเพิ่มความหรูหรา และตัดกับสีเทาของคันนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ มาพร้อมกับกะระยะด้านหน้านะคะ ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับคุณในขณะที่คุณขับขี่เดินหน้าเข้าช่องจอดนะคะ ถัดมาค่ะมา confirm ล้อแม็กและยางของเขานะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ ที่คุณเห็นอยู่เป็นล้อแม็กที่ติดมากับรถพี่หญิงมองว่าเพียงพอและดูสวยงามแล้วนะคะสำหรับยางที่ติดมากับรถนะคะซีรีส์ยางนะคะจะอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับห้าห้า อาร์ หนึ่งเจ็ด นะคะ นั่นหมายความว่ารถคันนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะสำหรับปียางนะคะ ยางยังใหม่อยู่เลยนะคะ เป็นปี สิบเก้า นะคะ สะพานยางยังเหลือเต็มเลย คุณสามารถใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะเหนือบริเวณซุ้มล้อขึ้นมาค่ะ จะมีโลโก้ไฮบริดค่ะ เพื่อตอกย้ำความคุ้มค่าให้กับคุณด้วยนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมในส่วนของไฟเลี้ยว แอล อี ดี ที่สร้างความปลอดภัยให้กับคุณเวลาที่คุณจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาด้วยนะคะ ถัดมาค่ะบริเวณกระจกสองข้างของเขานั้นนะคะ ทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะคะ บริเวณกระจกจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกนะคะ ในเรื่องของ Blind Spot Information Display หรือว่า สัญลักษณ์แจ้งเตือนนะคะ เมื่อคุณจะเบี่ยงออกซ้ายหรือออกขวานะคะ เพื่อช่วยคุณเกิดความปลอดภัยในขณะที่คุณขับรถอยู่ เพื่อแก้ไขจุดอับบริเวณด้านข้างตัวรถนั่นเองค่ะ ในส่วนของมือจับนะคะ เปิดประตูของเขาก็ยังมี keyless entry นะคะ ซึ่งทำงานร่วมกันกับในส่วนของตัวกุญแจนะคะ เพื่อทำให้คุณมีความสะดวกสบาย เวลาที่จะขึ้นรถหรือว่าเวลาที่จะล็อกรถด้วยค่ะ ถัดมานะคะ ด้านหลังของเขานั้นนะคะ ก็จะมาพร้อมในส่วนของกะระยะหลังนะคะ ถึง สี่ จุดด้วยกันนะคะ พี่หญิงมองว่าเพียงพอนะคะ และแค่นั้นยังไม่พอเรื่องของอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยนะคะ ของเขาก็ยังมีในส่วนของกล้องสองภาพด้านหลัง ที่ช่วยให้คุณมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เวลาที่คุณจะถอยหลังเข้าช่องจอดกันด้วย ห้องสัมภาระด้านท้ายนะคะ สามารถที่จะวางของได้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ สมกับที่เป็นรถยนต์ในขนาด D segment เลยค่ะ สำหรับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะคะ พี่หญิงขออนุญาตอธิบายก่อนนะคะ คันนี้เป็นการทำงานผสมผสานกันนะคะ ระหว่างเครื่องยนต์นะคะ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ บวกด้วยพลังงานที่เกิดจากไฟฟ้า ดังนั้นแล้วนะคะ การทำงานของไฮบริดก็จะเกิดขึ้นในทุกช่วงเวลาของการขับขี่ รวมกันกับเครื่องยนต์ทำให้รถคันนี้มีความประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น ซึ่ง Toyota เขาเคลมมาว่ารถ Toyota Camry Hybrid เนี่ยประหยัดพลังงานมากถึงเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งพี่หญิงมองว่า เพียงพอและคุ้มค่าสำหรับการใช้งานในเมืองและนอกเมืองด้วย และที่สำคัญนะคะแรงม้าของเขานะคะ ถ้าหากเป็นแรงม้าของเครื่องยนต์และไฟฟ้ารวมกันนะคะ จะได้มากถึง สองร้อยห้า แรงม้า เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ คันนี้นะคะ โครงสร้างของเขานะคะ พี่หญิงดูแล้วนะคะน็อตทุกๆจุดนะคะ ไม่มีการขยับค่ะ ดังนั้นรถ Toyota Camry Hybrid คันนี้เป็นรถที่ปลอดอุบัติเหตุ อันนี้พี่หญิง confirm เลยนะคะ ในส่วนของความครบถ้วนด้านหน้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์ อุปกรณ์ทุกอย่างนะคะ ครบทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่มีส่วนไหนที่ขาดหายไปค่ะ และพี่หญิงขอย้ำในเรื่องของความคุ้มค่าของไฮบริดของเขาก่อนค่ะ Toyota Camry Hybrid คันนี้นะคะ รับประกันในส่วนของตัวแบตเตอรี่ถึง สิบ ปี ไม่จำกัดระยะทางนะคะ ซึ่งระยะรับประกันยังเหลืออยู่ค่ะ และนอกจากนี้พี่หญิงยังมอบความคุ้มค่าให้กับคุณ หลังจากที่ออกรถไปถึง หนึ่ง ปี กับความช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรามา confirm สภาพนะคะภายในห้องโดยสารนะคะของรถยนต์ Toyota Camry คันนี้นะคะ Toyota Camry Hybrid คันนี้นะคะออกแบบด้วยโทนสีครีม การออกแบบด้วยโทนสีครีมของเขาเนี่ยทำให้รู้สึกถึงอารมณ์ที่โอ่อ่าและหรูหรามากๆ ทำให้เวลาที่เรานั่งอยู่ในรถแล้วนะคะไม่รู้สึกอึดอัด ประกอบกับรถยนต์คันนี้นะคะเป็นรถยนต์ขนาด D segment ดังนั้นแล้วนะคะในทุกๆตำแหน่งก็จะมีความสะดวกสบายในการขับขี่หรือการโดยสาร และนอกจากนี้นะคะในส่วนของสภาพเบาะของเขานะคะพี่หญิงเคลียร์สภาพไว้คุณเรียบร้อยแล้ว เบาะของเขานั้นนะคะมีสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวพี่หญิง confirm ค่ะ และในส่วนของอุปกรณ์ฟังก์ชันต่างๆ ภายในห้องโดยสารของเขาก็ครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Wireless Charger นะคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาในรถคันนี้ด้วย รวมทั้งรถคันนี้นะคะมีปุ่ม Push Start ซึ่งทำงานร่วมกับกุญแจ Keyless Entry ด้วย และในส่วนของอุปกรณ์เสริมความปลอดภัยต่างๆ มีเยอะมากๆเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Back Sensor นะคะ Brake เอ บี เอส นะคะ หรือว่าในส่วนของอุปกรณ์ที่ช่วยในการทรงตัวของตัวรถนะคะ และนอกจากนี้นะคะในส่วนของพวงมาลัยของเขานะคะ ก็ยังเป็นพวงมาลัย Multi Function ค่ะ คุณสามารถควบคุม ฟังก์ชันต่างๆ ภายในตัวรถคันนี้ได้อย่างง่ายดายผ่าน Multi Function ของพวงมาลัยด้วยนะคะ หน้าจอกลางค่ะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว โชว์สถานะของมัลติมีเดียนะคะ กล้องสองภาพด้านหลังนะคะ และใช้งานแบบทัชสกรีนนะคะ เพื่อตั้งค่าอุปกรณ์ต่างๆ ภายในตัวรถก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตรงบริเวณคอนโซลตรงกลางนะคะ นอกจากจะมี Wireless Charger แล้ว เขายังตกแต่งด้วย ชุดคันเกียร์ที่เป็นลายไม้ดูหรูหรามากๆ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ ให้ความนุ่มนวลนะคะ และมีความประหยัดน้ำมันให้กับรถของคุณด้วยค่ะ ถ้าหากคุณกำลังมองหาความคุ้มค่านะคะของรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฮบริดนะคะ หรือว่าพลังงานเครื่องยนต์บวกไฟฟ้าแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็พี่หญิงแนะนำคันนี้เลยนะคะ ซึ่งนานๆกว่าจะมีเข้ามาทีนะคะ คุ้มค่าทั้งราคาและเรื่องของการใช้พลังงาน ซึ่งวันนี้ถ้าหากคุณอยากจะให้พี่หญิง confirm นะคะ ก็สามารถที่จะทัก ไลน์ แอดนะคะ แอด ยู บี พี และ ศูนย์ห้าสอง มาได้ หรือจะโทรมาปรึกษาพี่หญิงเพิ่มเติมก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าหากคุณอยากจะชมรถยนต์รุ่นไหนนะคะ ทักแจ้งพี่หญิงมาได้ค่ะ พี่หญิงจะสรรหาและนำมา confirm เพื่อนำเสนอให้คุณถึงที่นี่เลย วันนี้หมดหน้าที่ของพี่หญิงแล้วนะคะ พบกันใหม่ใน vlog หน้าค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ